สวัสดีค่ะอ่ามีใครอยู่บ้างเอ่ยเข็มบบอ่าสวัสดีค่ะภาพชัดเสียงชัดนะจ๊ะย์ขบกดนึ่งให้หน่ยค่ะ นนิดหึ่งสวัสดีค่ะวันนี้ไลฟ์วิชามาอังกฤษตตำรวจนะคะอะสวัสดีค่ะน้องที่ท็อปภาพชัดเสียงชัดนะคะกดหนึ่งให้หน่อยจ้าวันนี้เป็นคาบที่สิบสองแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาตัวเองไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้เลยนะคะพี่โจมีสารบัญให้อยู่ในประกาศนะคะจ้ะอ่าเดี๋ยวรอสักยี่สิบคนนะคะ อันนี้เป็นคาบที่12ใครมีหนังสือนะคะเปิดไปหน้าที่42นะคะสำหรับใครที่ไม่มีตัวเองก็รอสคปหน้าจอนะคะแล้วกจ็จดได้นะคะจดตามไปเลยนะทำเลชเชอร์ตัวเองไว้อ่านนะคะอันนี้เป็นสรุปย่อทั้งหมดละที่ตัวเองต้องทราบก่อนลงสนามมาเนาะอ่าโอเค ่ะเทสเทสภาพหน่อยค่ะเทสภาพเทสเสียงนะคะภาพชัดเสียงชัดนะคะกดหนึ่งให้หน่อยจ้าใครมีเพื่อนที่จะสอบตํำรวจนะตัวเองแท็กเข้ามาเลยนะคะแท็กเข้ามาเรียนด้วยกันนะคะสอนฟรีจ้าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็คาบย้อนหลังเนี่ยจะอยู่ในประกาศนะคะตอนนี้เราอยู่คาบที่12บสองละตัวเองไปเรียนพื้นฐานตั้งแต่เบื้องต้นเลยเรื่องชนิดคำเรื่องโครงสร้างเนี่ยในคาบที่หนสองน,นะคะซึ่งจะเป็นต้องทราบ มากๆเลยก่อนที่เราจะเรียนวิชามารแบบนี้นะคะโอเคอ้ายี่สิบห้าคนโอเคไปเลยค่ะยกที่สิบนะคะวิชามารยกที่สิบก็คือเรื่องไมน์กับไม่เจอบ่อยเลยนะคะเวลาสอบเนี่ยเจอบ่อยมากๆเรื่องนี้นะคะเรื่องไมน์กับไม่หลายๆคนถามอ่ามันต่างกันยังไงนะคะตัวแรกก็แปลว่าของฉัน ตัวหลังก็เหมือนกันนะตัวแรกก็แปลว่าของฉันตัวหลังก็แปลแปลว่าของฉันเหมือนกันเอ๊ะแล้วมันต่างกันยังไงนะสองอันนี้ความหมายเหมือนกันฟังให้ดีความหมายเหมือนกันแต่ว่าการนำไปใช้เนี่ยต่างกันนะคะตัวนี้เนี่ยมันต้องบวกด้วยสิ่งของ my อ my บ้าน my รถ my ไมล์ไมล์อะไรเดียวไมปากกา m ม a p p l e เปิลมโทรศัพท์ตัวเนี้ยมันต้องบวกด้วยสิ่งของได้ไหมคะแต่ตัวนี้เนี่ยมันต้องอยู่หลังสุดอ่ามันแปลว่าของฉันเหมือนกันมันจะอยู่หลังสุดนะคะเนี่ยอ่าตัวนี้ไมลบวกด้วยสิ่งของไมล์บานไมลรถไมลตู้เย็นไมลทีวีแต่ตรงนี้มันจะอยู่หลังสุด แทนคำว่าของฉันนะคะอันนี้ลองดูตัวนี้เขาอธิบายไว้นะคะอธิบายว่าอะไรอธิบายมันแปลว่าของฉันใช้ยังไงวะครับนะคะเป็นคำหน้านามนะถ้าตรงนี้หมายนาะนำหน้านามนำหน้านามไอ้คำที่พี่จะบอกว่าตู้เย็นตู้เย็นทีวีโทรทัศน์เมื่อกี้มันคือคำนามมันเอาไว้หน้านามใช่ไหมคะอย่างเช่น my car รถเป็นสิ่งของ ใช่ไหมคะ my car my ตู้เย็น my รถ is red is red นะ,ะสังเกตคำว่า my มันต้องบวกวยสิ่งของนะคะเป็นกรรมนะคะ my อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นกรรมพอมันทำหน้าที่เป็นกรรมมันจะอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ท้ายท้ายโจทย์จะอยู่หลังสุดเลยนะถ้าสมมุติว่าโจทย์ให้มาเขียนว่าอะไรไม่รู้แหละแต่ตรงนี้มันเว้นไว้แล้วก็จุด แสดงว่าคําที่เราต้องเติมเนี่ยมันก็คือต้องเป็นตัวนี้จะไม่ใช่ตัวนี้ได้ไหมถ้าจําง่ายๆนะคะจะเป็นตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะอ่ะเราก็ดูอ่ะคำที่จะอยู่ในประเภทนี้ได้แก่ m มรถ o u r โทรศัพท์ของคุณ your บ้านรถของ our บ้านบ้านของเรา his อ่ะปากกาปากกาของเขา her หนังสือหนังสือของหล่อน its book หนังสือของมัน their uh, their pens ปากกาของพวกเขานะคะไอคำเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของแต่มันต้องบวกด้วยคำนามนะคะหาคำนามให้เจอถ้ามีคำนามปับ๊บด้านหน้าต้องเป็นคำเหล่านี้นะคะอ่าแล้วคำบอกความเป็นเจ้าของที่จะอยู่ โดดโดดหรือว่าเป็นกรรมหรือจะอยู่ตรงไหนนะอยู่ท้ายอยู่ท้ายประโยคเนี่ยเราจะใช้ไม่อยาจะยกตัวอย่างให้ดู yours ของคุณ ours ของเรา his ของเขา hers เติม s นะคะของหล่อน theirs เติม s สังเกตว่ายังไงสังเกตความแตกต่างก็คือตัวนี้ท่องท่อง Yours term i s, our term i s, his เหมือนเดิม her m i s, their term i s นะคะนี่คือความแตกต่างถ้าอยู่ท้ายคำเนี่ยจับ s ให้มันเลยยกเว้น mine ตัวนี้นะคะอ่ะเดีย๋ยวยกตัวอย่างให้ดูลองดูข้อนี้เด,เดี๋ยวคิดโจทย์สดๆเลยไม่รู้สมองทำงานหรือเปล่าแล้ววันนี้เพิ่งกลับบ้านเพิ่งถึงบ้านเป็นไงกันบ้างเอ่ย ทำงานวันแรกใช่ไหมคะวันนี้เหนื่อยกันไหมอ่าเหนื่อยแั่ไม่เอ่ยทํางานอ่าลองดูคํานี้นะคะลองดูประโยคนี้จะดจุดจุดเอาเง่ายๆแล้วกันนึก,กยากๆไม่ออกสมองไม่ค่อยทํางานวันนี้สมมติอย่างนี้คะ่ะโจทย์มันมาแบบนี้สมมตินะแต่ แต่เวลาจริงๆมันก็คงจะยากกว่านี้อะเนาะแต่ให้เห็นว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะเอาสองข้อนี้ล้กันอ่ะข้อนี้นะคะตอบอะไร this is my car or this is mine ค่ะตอบ a หรือ b ข้อนี้บางดินบอกว่าเหนื่อยจังเบือ่อเหนื่อยจงุงเบยไ เดี๋ยวสิ้นเดือนละสิ้นเดือนละไม่เหนื่อยละเงินเดือนออกมาเป็นก้อนใช่ไหมส่งมาให้ทางนี้บ้างนะคะทางนี้ไม่มีเงินเดือนนะคะว่างงาน <c oughs> อ่าอ่าข้อนี้หนูตอบอะไรคะ this is my car or this is m y car m y อ่าอันนี้ง่ายๆเลยใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมนี้น เราตอบว่า this is my car this is my car แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะนี่โอ้ยร่วงการรวง a there เใชไม่ได้เพราะมันหลายคนอะเอาประโยคเดิมก็ได้ให้เห็นลักษณะการนำนะไปใช้อ่าข้อนี้ล่ะ this this car is โทษนะคะเอาเอาอ่าข้อนี้อะต้องเป็นอะไร this car is ข้อนี้ก็ต้องตอบ b e บ this car is mine ใช่ไหมคะเราแค่ท่องตัวนี้ไปนะคะตัวนี้จะอยู่นำหน้าประโยคมันแปลว่าของฉันนะคะถ้าจะจะให้ดีก็คือตัวเองไปจำตาราง pronoun ซึ่งมีสอนและด้านหน้าสุดไม่รู้มันจะอยู่ไหนสักด้านหน้าสัากหน้าหนึ่งอะที่มันเป็นตารางคำาบอกความเป็นเจ้าของที่มี5้าช่องนะคะไปท่องตรงนั้นมาให้ได้เราเรียกว่าเรื่องของ เราเรื่องที่เราต้องทราบคือเรื่องของ p r o n o หรือคำสรรพ,พนามอันนี้คือหัวข้อหลักของมันไปท่องมาให้ได้นะคะเรื่อง p r o n o เรื่องคำสรรพ,พนามนะคะต่อไปนะคะเรื่องมีกับ i อ่ะเรื่องเดียวกันเลยกับเมื่อกี้มีกับ i อ,อ่ะเมื่อไหร่ที่ภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดนี่แจ้งนะคะเพราะว่าฝนกำลังจะตกนะคะอ่ะมีกับ i มันก็คือเรื่องเมื่อกี้เหมือนกันคือเรื่องอะไรนะ เรื่อง pro pronoun ภาษาไทยว่าอะไรคำสรรพนามตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นคำสรรพนามอีกช่องหนึ่งที่ใช้แทนผู้พูดนะคะมันจะมีมีกับ i อ่าคราวนี้บอกว่า me go to me go to London อันนี้ก็บอกว่าเฮ้ ö, มีเป็นกรรมถ้าจะขึ้นต้นใช้ I แปลว่าฉันอ่าน,นก็บอกว่าโอเค I go to London ช่ไหมตรงเนี้ย I go to London ห้ามใช้มีทั้งๆที่สองคำนี้มีความหมายเหมือนกันนะคะอะเราก็ดูว่าเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันก็คือเรื่องของ pronoun หรือคำสรรพนามอันนี้ออกข้อสอบนะอย่าทําเป็นเล่นนะคะอะอย่างเช่นตัวนี้ Me go to London ตรงนี้ตําแหน่งของอะไรคะตำแหน่งของประธานใช่ไหมตรงนี้เป็นตําแหน่งของประธานตัวเองก็ต้องใช้คำที่เป็นกลุ่มของประธานขึ้น อะไรคือประธานของเราอยู่นีนะ่เป็นประธานนำหน้าประโยคที่เราท่องกันตั้งแต่ปหนึ่งถึงปห I, you, he, she, it, we, they I, you, he, she, it, we, they อันนี้แหละคำนี้แหละเราว่าเป็นประธานใช่ไหมมันจะต้องอยู่หน้าประโยคนะคะแล้วก็ตัวนี้ me, you, him, her, it, us, them อันนี้มันจะทําหน้าที่เป็นกรรมพอมันทําหน้าที่เป็นกรรมมันจะอยู่ท้ายประโยคอยกตัวอย่างเช่นฉันให้เงินแก่แม่ในในนี้มีคำสรรพนามกี่ตัวสองตัวคือตัวแรกก็คือฉันตัวที่สองก็คือแม่ใช่ไหมฉันทำหน้าที่เป็นประธาน สรุปให้ใช้ I หรือ me ฉันทำหน้าที่เป็นประธานใช้ I หรือมีคะใช้ I ใช่ไหมห้ามใช้ me เพราะว่าฉันทำหน้าที่เป็นประธานแม่ทำหน้าที่เป็นกรรมหรือประธานเป็นกรรมแสดงว่าแม่ของเราเนี่ยก็ต้องใช้คำที่อยู่ในตระกูลของกรรมนั่นก็คือคำว่า her her ที่แปลว่า she ใช่ไหม แต่ชียังเป็นประธานไงแต่ตรงนี้มันเป็นกรรมตรงนี้ต้องเป็นชีไหมไม่ชีนะคะตรงนี้ต้องเป็นเห r ออ่ะนี่เรื่องของคำสรรพนามในหัวข้อเรื่องประธานหรือกรรมออกสอบ้วยนะแต่มันจะไม่ออกเรื่องไอกับมีไงเพราะว่าเราคุ้นชินมาละมันจะไปออกเรื่องเดกับเดมอ่ะสมมติประโยคนี้นะสมมติประโยคนี้ สอนช้าๆนะเพราะว่าบางทีพื้นฐานแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะอะ่เราไปช้าๆใครใครเข้าใจแล้วตัวเองก็อ่านเรื่อยๆได้เลยนะคะไม่เข้าใจก็ถามได้นะคะอ่ะอย่างเช่นอันนี้ I I give a lot of money อ่าฉันเอาเงินให้เขาเนี่ยเยอะมาก A, they, b, them, I give they a l o t of money หรือ I give them a l o t of money สมมติโจทย์มาแบบนี้ A หรือ B คะ I give they a l o t of money I give them a l o t of money a lot of money นูตอบเป็น ใครมีเพื่อนนะคะแท็กเพื่อนมาฟังด้วยกันนะคะคือถ้าเรียนแบบนี้วัละนิดวลานิสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะแบบช่วยประหยัดเวลาในการอ่านหนังสือด้วยเนาะเพราะพี่จอก็สรุปให้ฟังนะคะสรุปเลยถ้าไปหาอ่านเองที่มันเป็นเรื่องยาวๆเนี่ยอ่านหน้าสองหน้าก็เบื่อละอ่าน้องเบียซ่านะคะตอบเป็นเดมเก่งมากลูก I give them มาเนีตรงนี้แปละว่าเขา ซึ่งเขาตรงนี้เนี่ยมันมีสองตัวก็คือเด y d เดก็แปลว่าเขาเดมก็แปลว่าเขาแต่ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นประธานตรงนี้ทำหน้าที่เป็นกรรมอ่านะคะอ่าน้องดงนุชโอเคถูกต้องนะคะอันนี้ตอบเป็นเดมระวังเรื่อง pronoun ไปศึกษาเพิ่มเติมไปท่องเพิ่มเติม,เ,มเรื่อง p r o n o u ตาราง pronoun ห้าช่องท่องให้ได้นะคะต่อไปจ้ะ ต่อไปจก this กับ that นะ this กับ that เสียง t-h เอาลิ้นแตะฟันหน้าแล้วก็ this ออกเสียงเป็นเดาเด็กนะ t-h เสียง t-h เนี่ยจริงๆมันออกเสียงได้2ตัวคือลิ้นแตะฟันหน้าแล้วก็ออกเสียงเป็นต่อเต่า1แบบแบบที่2ลิ้นแตะฟันหน้าออกเสียงเป็นเดาเด็กคือออกได้ทั้ง2ตัวนะคะต้องดู phonetic ของมันนะคะต้องดูสัญลักษณ์ IPA ของมันโอเคอ่ะเขาบอกว่าถามว่านั่นอะไร was that was that นะคะ what is that เราสั้นๆ what's that what's that what's that นะคะอ่าท่านนิลล่ะนีลล่ะก็ what's this อ่าปไปแงเก่งเก่งทั้งเพย์พวกอ่าทั้งเพย์าพภาษาใตา้แปลว,ว่าทั้งหมดนะคะอันนี้หลักการใช้นะคะหลักการใช้จำได้เลยนะคะภายใน2วินาทีขี <c oughs> ้โม้จริงๆใช่ไหมอ่ะอันนี้นะคะตัวเองดูดจำตารางแบบนี้นะคะตารางใกล้กับเพิ่งเกิด ไกลจบแล้วเอกพจน์พหุพจน์ถ้าสิ่งของนั้นหนึ่งมีหนึ่งอันเพิ่งเกิดขึ้นหรือใกล้ตัวเราใช้ this สมมติปากกานี้อยู่ใกล้พี่โจ this pen is rose ใช่ไหมหนึ่งใช่ไหมเพราะว่ามันหนึ่งอันถ้าปากกานี้อยู่ไกลพี่โจอยู่ไกลามากโอ้นู่น่ยนน that pen is rose เราใช้กริยาเอกพจน์เพราะอะไรประทานตัวนี้เป็นอกพหุเอกพจน์ประทานเอ,เอกเอกพจน์กริยาก็ต้องเป็นเอกพจน์มันต้องมันต้อง g r e e m e n t นะมันต้องสอดคล้องกันตรงนี้ these ออกเสียงเหมือนกันกับ those เหมือนกันค่ะแต่ปากกาของพี่โจเมื่อกี้จะไม่ใช่อันเดียวละมันจะเป็นสองอันจะเป็นสองอันนั้นก็คือ these pens those pens ะะจะไม่ใช้แค่เรื่องใกล้หรือไกลเท่านั้นอาจจะใช้กับเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้ฉันไปดูหนังมา1เรื่องหนังหน,งหนงเรื่องเมื่อกี้ this movie โอ้เมื่อวานฉันดูหนังสงเรื่องโคตรน่าเบื่อเลยเมื่อวาน,นแสดงว่ามันจบแล้วนานแล้ว d h o s e movies นะคะ those movies ตัวอย่างนะคะประโยคนี้ เดีย๋ยวนะขออนุญาตเช็ดจอนิดนึงไม่แน่ใจว่ามันมืดหรือเปล่าสักครู่ช่วยได้ไหมเนี่ยเอาใหญ่ๆแล้วกันนะภาพไม่ชัดแจ้งพี่โจเลยนะพี่โจเหมือนไม่ได้ใส่วันตาไลยรู้มันยังไงคนอายุมากก็อย่างเงี้ยเนาะเพราะไม่มีแว่นตาแล้วมันแปลกๆอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะอย่างเช่นตัวอย่างนี้ พี่จะขีดปั๊บอะอยากได้รถใหม่ยกตัวอย่างอะไรก็เฉพาะรถเลยนะอ่ะจุดจุดจุด is my new car อ่ะ A this B this อ่ะ this ไหนคะ This is my new car. ออกเสียงเหมือนกัน This is my new car or This is my new car. A หร uh, mm ือ b อ่า agreement มันต้องมา mm hmm. ใช่ไหม agreement mm hmm. การ uh, mm hmm. อ่าเขาเรียกว่า agreement mm hmm. นะ่ะต้องสอดคล้องอ่ะต้องสอดประโยคทั้งหมดต้องสอดคล้องตามประธานนะคะตอบอะไรเอ mm ่ย hmm. This is my new car This is my new car ตอบคะ ตอบเลยเอ่ยอ่าหนูตอบเลยคะ่ะข้อนี้อ่าเอแน่เอไหมอ่าสังเกต is, is เป็นเอกพจน์ใช่ไหมที่มันคู่กับ he is ใช่ไหมคะอ่าใช่ไหมตรงนี้ก็ต้องเป็น this is this is my new car นะคะเราดูที่ is เพราะอะไรเพราะว่า this เนี่ยมันคู่กับ1 ดิสตรงนี้มันต้องเป็นพหูพจน์คู่กับ2แต่ถ้าเขาบอกว่าตรงนี้เป็น r ถ้าตรงนี้เป็น r แสดงว่าด้านบนก็ต้องเป็นดิสไปนะคะไม่เหมือนกันนะจำตารางนี้ให้ได้ด้วยนะคะเรื่องดิสดิสเนี่ยก็ชอบโดนหลอกกันเหมือนกันอ่ะต่อไปนะคะยกที่13 one หรือ ones เฮ้ย one แปลว่า1มีการเติม s ได้หรอมีด้วยหรอ ะะเจอในข้อสอบเฮ้ยข้อสอบพิมพิดพิมพิดหรืออ่ะเอาพิมผิดหรือเปล่านะคะอะอะเฮ้ยข้อสอบพิมพ์ไม่ถูกหรือเปล่าวะทําไมวันเติม S ด้วยอ่ะข้อสอบพิมพ์ถูกต้องนะคะวันเนี่ยมี S ด้วยแต่ในกรณีนี้วันจะไม่ได้แปลว่าหนึ่งะออะมาดูกันมันคืออะไรวันแปลว่าหนึ่งทำไมบางครั้งเติม S อสครัชอ่ะอันนี้อยากจะอยากจะอินเทรนนิดนึงจะไม่ให้ทันกับยุคสมัย ใช่ไหมคะว่ามี Crush ด้วยนะคะอ่าหืมีแบบนั้นด้วยเหรอครับไม่ทราบมาก่อนเลยนี่บอก่ไม่ทราบมาก่อนเลยอ,อ่ะจริงๆนั้นน้อยคนที่จะทราบเอาวันนี้เราจะมาทราบกันก็บอกว่าทั้ง one และ ones เติม s เ,เนี่ยถือเป็นคำสรรพนามเฮ้ยอะไรคือคำสรรพนามคำสรรพนามอ่ะมาดูสเต็ปที่หนึ่งคำสรรพนามคือ pronoun อธิบายแล้วพี่โจโย,ยากเข้าไปอีกใช่ไหมคำแทนผู้พูดผู้ฟัง แทนคนนั่นเองสรรพนามก็คือแทนคนผู้พูดผู้ฟังนะคะใช้แทนคำนามแล้วก็ใช้แทนคำนามได้ด้วย o n น e เป็นเอกพจน์ส่วน once เป็นพหูพจน์ได้ไหม o n นตัวนี้ไม่ได้แปลว่าหนึ่งแต่มันเอาไว้ใช้แทนคำสัรพนามซึ่งถ้า1เราใช้วันถ้า2อันขึ้นไปใช้ o n น e เติม s เหมืมอนกับสุนัขหนึ่งตัว dog สุนัขสองตัว dogs ใช่ไหม Uh, อันนี้ตัวอย่างเช่นนะคะ I make a sandwich Would you like one ฉันทำแซนด์วิชนะคุณต้องการหรือเปล่า Would you like เป็นสำนวนแปลว่าต้องการ Would you like to have some sandwich Would you like to have um, a new car Would you like Would you like Would you like พูดให้ติดปากเลย Would you like แปลว่าต้องการ Yes I would like to have ว่าไปแปลว่าต้องการมีนะคะคำว่าวันในที่นี้ เราแทนคำว่า sandwich sandwich นะคะ C H จอดหนักๆเลย sandwich นี่ I I make a sandwich Would you like to have Would you like one Would you like to have one เอาบัาาว้ว sandwich เนี่ยให้ชิ้นหนึ่งนะะ When ในที่นี้แทนคำว่า sandwich หนึ่งชิ้นถ้าหลายๆชิ้นอะ่ะดู Do you want large packet or small ones คุณต้องการแบบแพ็กเกจที่มันใหญ่หรือว่าต้องการแค่เล็กๆนะคะวันในที่นี้แทนคำว่าแพ็กเกจแพ็กเกจมี s ด้วยเอาอันเล็กหรือเปล่าหรือเอาอันใหญ่เล็กแต่ว่ามันหลายๆอันเราก็เลยแทนด้วย ones ข้อสอบของเราเนี่ยเขาจะเว้นในตำแหน่งวันตรงนี้ค่ะนะคะ do you want do you want large package or small จุดจุดจุดเว้นไว้ a one b n c e อ่ะอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องตอบ b เพราะอะไรเพราะว่ามันไปตกลงมันไปอ่าสอดคล้องกับมันไป agreement กับ p a c k e กจ p a c k เก s นะคะตัวนี้นะะอ่ะวันไปบรรจุพันหลายๆอันนะคะ package นะคะ,นะคะอ่ะต่อไปผ่านนะวันต่อไปค่ะ either neither ข้อนี้ก็เหมือนกันนะชอบ กม้าตายกันนะคะพี่โจสรุปให้แล้วนะคะตัวเองไม่ต้องไปเสียเวลาอ่านตำราย,ยาวๆเลยนะคะอ่านแล้วปวดหัวนะคะไปเสียเวลาอ่านวิชาอื่นนะคะถ้าอยากเรียนภาษาอังกฤษมาไลฟ์กับพี่โจสรุปให้ฟังเยอะแยะมากมายสาระสําคัญทั้งนั้นเลยแน่นๆนะคะโฆษณาขายปลาเลยเนาะจะบอกว่าชีวิตจริงเนี่ยไม่ได้พูดเก่งขนาดนี้นะคะวันๆเนี่ยพูดน้อยมาก <c oughs> อ่ะสิบสี่นะคะสิบสี่นะคะ either or neither ่จำง่ายๆนะคะจำง่ายๆเ <net>, นเนอร์คือมาจากคำว่าโน,โนะมาจากคำว่าโนะเอเดอร์ Either, หรือเนเธอร์ไม่นะคะกระผมควรเลือกรักใครดียายา่าเอเดอร์แต้วหรืออ่าจะรักจะรักใครดีอ่ะยายา่าหรือแต้วดีครับเอเดอร์แปลว่าหรือน,นั่นเองนะคะ,อ,ะอันนี้ก็บอกว่าเนเธอร์ไม่เลือกมึงครับอ่ะ โทษนะคะอันนี้เป็นเขียนให้ได้อัธรสเฉยนะคะทั้งคู่ไม่เลือกคุณ e i t h e r ก็คือไม่เลยไม่เอาทั้งคู่ไม่เอายายาคือไม่เลือกคุณทั้งคู่ไม่เลือกอ่ะไม่เลือกทั้งคู่เนี่ยคือ n e i t h e r ลักษณะคือเ e i ด h e r คือไม่แต่ e i เด e r คือหรือนะคะอ่ะาลองดูพี่จะสรุปให้ตรงนี้นะคะสรุปให้ตารางตรงนี้อ่านสั้นๆกระชับจับใจความสำคัญได้ทีเดียวนะคะบอสแปลว่าทั้งคู่บอส Children Children เป็นพหุพจน์เด็กๆหลายๆคนนะคะเด็กๆหลายๆคนเราก็ซัพพอร์ตด้วย R เ uh, พาราะว่าเป็นพหุพจน์ Born in Thailand เด็กทั้งคู่เกิดที่เมืองไทยแปลว่าทั้งคู่คือมันมี2คน Both นะคะ Either or ให้เลือกนะคะ Either or ให้เลือกถ้าเห็น or เนี่ยด้านหน้าคําตัวนั้นเนี่ยมันด้านหน้าคํำนามตัวนั้นเนี่ยมันต้องเป็นหรือมันต้องอยู่คู่กันตลอด ท่องเป็นคู่ห้ามท่องแค่ either หรือ neither นะมันอยู่คู่กันตลอดเป็นเป็นคำหนึ่งคำอะแต่ว่ามันจะอยู่ห่างกันสักนิดหนึ่งนะคะสังเกต I can eat either salad or burger นะฉันสามารถกินทั้งสลัดแล้วก็เบอร์เกอร์ได้นะคะเห็นไหม either or choice มันจะหลอกให้เราคือตรงนี้ I can eat either either salad or burger คือ or เนี่ยคู่ได้กับ either เท่านั้น หนูจะไปเอา neither หรือ no ไม่ได้นะคะ either กับ or อยู่คู่กันตลอดนะคะต่อไป neither n o นี่ก็เช่นเดียวกันเป็นหนึ่งคำที่อยู่ด้วยกันตลอดหนูจะไปแยกคำมันไม่ได้นะคะแล้ว choice ก็คือจะมาแบบรูปแบบเมื่อกี้จะแกล้งหลอกเราตรงนี้ either หรือ neither นะคะ He can drink neither tea nor coffee นะอันนี้น่าสนใจคือเขาอาจจะหลอกเราตำแหน่งของ neither หรือตำแหน่งของ nor ตำแหน่งของ nor เนี่ยอาจจะหลอกด้วย not ระวังนะคะห้ามเป็น not นะคะไม่ใช่ n อตแต่เป็น nor n o r พี่โจไม่ได้พิมพ์ผิดนะคะ n o r ก็คือ nor neither nor ไม่เลยฉันเขาไม่กินทั้งกาแฟรหรือว่าชาไม่กินเลยไม่ไม่ดื่มไม่ใช่ไม่กินนะคะใช่ท่องมาเลย either or neither n o either or เลือกเนเดอร์โนโน n ไม่ไม่ไม่นะคะท่องไปเลยน,นะถ้าออกข้อสอบเนี่ยนึกถึงหน้าพี่โจโด้วยนึกยังไงว่าไม่เห็นหน้ามันเนาะได้ยินเสียงแอ t สุดนะจ๊ะ there is กับ there are there is กับ there are ตัวนี้เนี่ยระวังการใช้นิดนึงนะคะประธานเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้เป็นประธานปกติประธานเวลาเราพูดเนี่ยประธานมันจะอยู่ด้านหน้าถูกไหม แต่อันนี้มีความพิเศษประธานมันจะไปอยู่ด้านหลังนะคะอันนี้ความพิเศษก็คือประธานมันจะไปอยู่ด้านหลังมันประธานจะอยู่ด้านหลังมันนะไม่ได้อยู่ข้างหน้า there is กับ there are นี่แปลว่ามีพิเศษกว่าเพื่อนคือประธานจะไปอยู่ด้านหลังอย่างเช่น there is your face in my heart there is your face in my heart อ่านไปขำไปบางทีวิจกรก็คิดประโยคอะไรบ้าๆบอๆนะมีหนะ้าคุณอยู่ในใจฉัน มีหน้าคุณอยู่ในใจฉันนะคะอ่าตอนนี้ your face หน้าของคุณก็คือหนึ่งใบหน้านะคะเราก็เลย agreement ให้สอดคล้องกันกับ is นะ,ะนี่ประธานมันอยู่นี่นะคะตัวนี้ก็เลยต้องสอดคล้องกับตัวนี้แปลว่ามีนะคะระวังการใช้นะคะ they ไม่ใช่ประธานอย่า yeah. เข้าใจผิดปกติแล้วประธานจะอยู่ด้านหน้าใช่ไหมสุนัขสีแดงสุนัขสีแดงแรงไปสุนัขสีดํา ยย่างงเี้ประธานจะอยู่ด้านหน้าแต่ไอ้เดออิสกับเดออาร์เนี่ยมันจะมีความพิเศษคือมันจะไปอยู่ด้านหลังนะคะประธานจะอยู่ด้านหลังอ่ะตัวนี้อ่ะ there is กับ there are แปลว่ามี there is ใช้กับคำเอกพจน์เอกพจน์ก็คือแปลว่านหนึ่งนะคะมีสุนัขหนึ่งตัว there is a dog จุดจุดจุดนะคะมีสุนัขหนึ่งตัวนะ,ะถ้าหลายตัวก็ there are ด็อกเติมเอสด้วยนะคะทุกครั้งที่เราเรียนเรื่องการแต่งประโยคเนี่ยตัวเองต้องนึกถึงว่าทั้งประโยคเนี่ยถ้ามันเป็นเอกพจน์ก็เอกพจน์ทางดุลถ้าเป็นผู้หุน์ก็พหูพจน,นะะ์ทั้งดุลนะคะอ่ะโอเคเกี่ยบทแล้ววันนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้ต่อนะคะ เดี๋ยวมันจะดึกไปเนาะเรียนกันไม่รู้เรื่องนะคะโอเคพี่โจฝากหนังสือด้วยนะใครจะสอบตํารวจเนี่ยนะคะพี่จจจะไลฟ์ให้จบก่อนสอบนะคะนี่เล่มนี้เลยหนังสือของพี่โจใช้อาจจะเย็นนิดนึงเพราะหลายรุ่นแล้วนะคะวิชามาอังกฤษตํารวจนะคะ250บบาทนะคะรวมค่าส่งแล้วนะใครอยากอุดหนุนพี่โจก็จัดมานะคะพรุ่งนี้เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งสี่ทุ่มตรงนะคะถ้าฝนไม่ตกพี่โจมาแน่นะคะอยากให้พวกเราเข้ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ ก็โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ thank you very much uh, for watching and see you again tomorrow good night bye bye วัสดีค่ะ